สวัสดีครับผม TC Channel ครับ
ฝังใจจำคำแพ
คำเพื่อ
้
รถคันใดแสงแล่นสวนมา สังสอดสายตาแอบมองเสมอคิดถึงอยากเห็นหน้าเธอแต่พอได้เจอ น้ำตาฉันเอ่อไหลล่วง จบแล้วครับ
อุ้ยเพราะมากเลยค่ะตา
<laughs>
เพราะมากเลยค่ะคุณตาเพราะมาก
ช่วย มือหน่อยมือมันมี
โอ
เลยนะคะ
้
เสียงคือดีหลายแท้นะผมเนาะ
บอกได้ ตาชาญตาชาญทำไมใจง่ายจังเลยเขาบอกให้ร้องก็ร้องเขาบอก
เออ
โอ้โห
เออ
ไม่น่าเลยนะตานะไม่น่าเลยนะไปโดนใครอ้อนมา
นี่
อืม
โอ้โดนแดดแล้วร้อนโดนอ้อนแล้วใจอ่อนเลยมั้ย
เบอร์ย่า
โอ้
นี่คือคารมนะครับพี่น้องทุกท่าน
โอ้ตายตายตาชาญ
คารมดีมากครับผม
ตายแล
คารม้คมคายของตาชาญ
ว
<laughs> นะครับ
นะคะ
สุด
ไม่น่าเลยไม่น่าเลยตาเกะเลยนะ
นี่ก็ทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ
เออตาเกตแล้วนะ
นี่
ตาเกะเลยนะ
คุณตาก็หนาวนะคะหนาวนะคะ
ให้ลูกหลานเขาอ้อนแล้วก็ตามไปเลย
นี่
เอ้ยย่าเอ้ยย่านะครับต้องการลูกหลานอ้อนนะครับ
นี่
ต้องการลูกหลานนอน
นะ แต่ตาก็จะตามนะครับ <laughs> นะครับคารมเป็นต่อนะครับรูปหล่อเป็นรองนะครับ
เอ้ยคุณตาเขินแล้วคุณตา เป็น
ตายแล้ว
พี่น้องนะครับ
นี่นะ
เนาะ
เขาบอกหัวเราะก่อนนอนนะ
วันนี้
แรงสนับสนุน
ดีแล้ว ตาหัวเราะก่อนนอนนะดี
ใช่ครับผม นะครับ
เอาอย่างนี้นะ
นี่
อีกคำหนึ่ง
เฮ้ย
ค่ะอุ๊ยอะไรคะคุณตา
บ้านเรามีป่าไม้และภูเขา
อืม
อืม
บ้านเรามีป่าไม้และภูเขา
อืม
คิดถึงป่าไม้และภูเขา
อืม
แล้วคิดถึงเราบ้างไหม
นี
ใน
นี่
่
ย่า
ใช่ไหมเนาะ
เอ้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
FC คิดถึงพวกเราบ้างไหมเนาะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
คุยไปพูดไปอะไรมันสนุกก็คุยไปนะ
ค่ะ
ใช่แล้วเนาะ
ตาชาญตอนนี้หนาวไหมครับ
หนาวครับหนาวกายก็ยังดีนะห่มผ้า
โอ้หนาวกาย
ค่ะ
ห่มผ้านะห่มผ้า
หนาวกายห่มผ้าแต่หนาวใจล่ะ
ใช่ ห่มผ้า
โอ้ห่มผ้าเหมือนเดิม
เพราะเราอยู่คนเดียว
อ๋อย่านะครับ
อันนี้
<laughs>
<laughs>
นะก็เป็นบรรยากาศที่
ค่ะก็เป็นความน่ารักน่ารักของตา
เนาะ
เอา
ชาญนะคะที่มาคุยกับลูกหลานนะคะเรายูทูบเบอร์นะคะก็จะมีนะคะหลายท่านนะคะก็
คารมดีแท้ตา <laughs> นะครับคุณแม่วิภาวีนะครับเป็นยังไงครับดูตาชาญ
มายืน ถ่ายภาพของตาชาญนะคะ
วันนี้นะครับ
ดูคุยกันสนุกนะลูกหลานนะอย่าคิดอะไรมากมาย
ครับ
ค่ะตาหัวเราะดีแล้ว
ปากหวานนะตาชาญนะครับปากหวาน
ใช่
อารมณ์ดีอย่างเงี้ยดีแล้ว
นะครับเนาะ ตาชาญก็เป็นคนแบบนี้นะครับเนาะปากหวานนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ สายลับก็ลับๆล่อๆนะ
<laughs> โอ้อะไร
สายลับคนละลับล่อๆอีกแล้ว
ตาชาญก็เนาะ
ใช่ใช่
นี่นะคะ
เออ
ตาชาญต้องบอกว่า อ้าว
บอกว่าอะไร
ตาชาญต้องบอกบ้านเราเขาเยอะ อย่าคิดถึงเขามากนะ คิดถึงพวกเราด้วย
ละ
อ๋อ
อย่าคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างนะใช่ไหมตา
ใช่
มีว่าจะกลับเชียงใหม่อยู่
ไม่ป่าคิดถึงป่าไม้และภูเขา
ก่อนนะผม
ค่ะ
ใช่
แล้วคิดถึงเราบ้างไหม
อื
นี่
ม
ใช่ไหมตรงนี้
นะครับ
มีหน้ายายถึง
<laughs>
โอ้โห
คำคม
โอ้
ทั้งที่อยู่ด้วยกันนึกว่า FC จะหัวเราะจะหัว ก็น้องๆลูกหลานเขาหัวเขาได้ยินคำคมจากตาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
คำพังเพย
คร
ค่
คำพังเพ
ับ
ะ
ย
ครับ
มีหมดนะตาประสบการณ์มาเยอะ
ค่ะ
ทั้งพญาก็ได้ทั้งยัง
อา
ค่ะ
ก็ได้ลองล่ำดำเพลงก็ได้เนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
อย่าเด้ออย่านะ
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
อย่า
อย่าให้มันผิดหวังซ้ำเท่ามากไว้
นะ
กว่านี้เด้อ
อ้าว เพลงผิดหวังส่ำเฒ่า
ผิดหวังซ้ำ
เออผิดหวังซ้ำ
พ่อเด้อ
เทา
เทานะตา
อา ร้องดิ
เอาร้องไหม
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยตา
<chuckles> เอาดิ เอาสักหน่อยดิตา
บ่กล้า
เอา
ผิดหวังส่ำเฒ่าน่ะแหม
อย่ามันผิดหวังอีหลี
กกอกหนาวไหมหนาวครับผม
อ้าว โอ๊ย นะ ไม่กล้าร้องเพลงนี้นะครับพี่น้อง
ผิดหวัง
ผิดหวัง
FC
ซ้ำเทา
ซ้ำเด้อ
นะครับ ผิดหวังส่ำเฒ่านะครับ
มันจะอายคน
อ้าว
ไม่ต้องอายหรอกค่ะคุณตาเพลงนี้น่ารัก
เนาะ
นะครับ
นะ
แหละ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนั้นไหน
อย่าไปเวียนหัวกับเขา
ไม่เป็นไรอยากให้หนูร้องให้ตาฟังหน่อย
เอาหนูร้องไม่เป็น
แน่ ใช่แล้วนี่ติงน้องเข้ามาแล้วผลค้า
โอ้ให้ช่างพงร้องดีไหมคะ
ผิดหวังส่ำเฒ่า
ใคร
อย่าอายคนเด้ น่ะแหม
ปิยวันก็ได้ นั่นก็ได้
<chuckles> อะไรนะ
ปิยวันก็ได้
ปิยวันเหรอ
ชื่ออะไรนะคะตา
ผิดหวังซ้ำเทา
ตา
ฮะ
ช่องหนูชื่ออะไรนะ
ปิยวันชาแนล
<chuckles> โอ้โฮ ปิยวรรณ
ฮะ
Channel นะครับ
พี่ลาวัน
เอาปิลาวันชาแนลปิลาวันโอ้ยขอโทษปกติก็จำได้อยู่นะ
พี่ลาวัน อืม
มาเห็นคอมเมนต์เมื่อกี้นี่
ครับผม
ปิยวัน
ปิยวรรณ
เห็นคอมเมนต์เขาโอ้ยมีแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ นะครับ ดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาให้กำลังใจ
นี่ เกือบแล้
เกือบแล้ว
วอะดูอวตารสายลับอยู่
ครับผม พี่ใบเตยครับ
เกือบแล้วดูอวตารสายลับ
เกือบแล้ว ไปเลยโอ้โห
ตาชาญคารมดี ช่างพงอาย
พวกเลย
ผมอายนะครับพี่น้องเนาะ
ตา
นะครับ
ค่ะ
ผมยอมแพ้นะครับ
หวัดดีจ้าตาเอ้า
โฆษณายาวคัก อ้าว ครับผม
นี่ มาเห็นในคอมเมนต์ก็บอกว่าหวัดดีจ้าตา
เออ
ทำไมเรา
เออ
หวัดดีจ้าตาหวัดดีจ้า
จ้ะ
โอ้โหเรายังไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะช่างพงจริงๆนะนี่
ตา ครับผม
ตาหวัดดีจ้าว่ะ
โอ้ อ้าว
เข้าตาเข้าไปเมื่อไหร่
ตาเข้าไปตอนไหน
ยังไม่รู้เลย
โอ้ เข้าไปช่องคุณมิยุกิด้วย อ่านข้ามแล้วอ้าว
จ้าหวัดดีจ้า
อ้าว จ้า สวัสดีจ้า โอ้โฮ ครับผม ฮะ โอเค โอเค ข้าวเหนียวอยู่ไหน จ้าจ้าจ้าโอเคนะครับ พี่น้องเนาะ ดีค่ะ
ปทุมก็ร้อนนะครับป้าบัวผัดนะครับผมสวัสดีครับ
สนุก ของเราไปครับผม เราก็สนุก
เอา
คุณ
ของเรา
แล้วบ้านเราทำไม
สวัสดีคุณสลวย
ไปเนาะ
มันหนาวล่ะ
คุณธัญพร คุณนางจรัญศรีนะครับผม
หนาวกายแต่พอทนได้นะครับ
โอ
ใช่ไหม้
ยเพื่อนเขาขึ้นไลน์ทั้งหมดเลย
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ฮะ
เราไม่ได้ขึ้นไลน์เสียเปรียบเปรียบหมดเลย
ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า
นะ
อัตตาขึ้นเร็ว
โอ้ไปมาตรงนี้แหละ
วันนี้หนูขึ้น 3 ครั้งเองตา
อืม
นี่หนูยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์อีก
เนาะ
เวลาตาขึ้นไลน์คุยหลายคน
ถ้าเราไม่ต่อรูปหล่อเป็นรองนะครับใช่ครับผมนะครับ
ตามันจะเสือกไป คุยกับเขาน่ะตาแล้วไม่มีอารมณ์ถ้าอยู่คนเดียวตาคุยได้
เลิกงานครับคุณแม่คำพันธ์นะครับ
ถ้าสมมติช่างพงอยู่นี้เฟื่องอยู่นี้
ครับ
ค่ะ
จิรวรรณอยู่นี้นี่อยู่นี้แล้วเราก็ต้องคุยกัน
ยังเป็นจีรวรรณอยู่
จิรวรรณเลยเหรอ
พี่ละวัน พี่ละวัน
ครับฮะ
ไหนดูคนนี้ชอบพูดผิด
เอาตัวนี้แหละ
มัน ก็ไปตามเรื่องตามราว ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพูดชื่อช่องแอนถูก เกือบแล้วเกือบไม่ถูกแล้ว
ถามตาวันนี้นอนไหนช่างพงอ๋อ
อ๋อวันนี้พี่นาทีนะคะจะกินซอยจุค่ะกินตรงนี้นะฮะจ้ะ
คุยไปคุยมาก็แทบนอนแทบไปไม่ได้ถอนใจเลย
นะคะ
<laughs> คุณมินนี่ชาแนลนะครับสวัสดีค่รับ
ใช
เนาะสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะครับ
อ๋อไม่มีข่าวเรื่องอะไรครับผม เราคุยร้องเพลงฟังตาชาญร้องเพลงเฉยๆ
ก็มาฟังเสียง
พี่ตุ๊กปุ๊กหนาวไหมแอนโอ
ครับผม
หล่อๆนะครับกับ
้อากาศเย็น
ตามี
คุณตา
นิดนึงค่ะ
คำคมยัง
ชาญ
จ้ะ
อีกอยู่บ่
นะครับ
โอ้ก็มีอยู่แหล้ว
SAMR สวัสดีค่ะพี่นะคะ
คารมนะครับ
จ้ะ
แต่ยังไม่ถึงเวลาไม่มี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 โอ้โหไม่มีเข้ามาเยอะจังเลยไม่มีเข้ามาเยอะในช่องจังเลย
ปู่มหามุนีโอ้ทำอะไรคะก็นั่งเล่นค่ะปู่ พี่ไพศาลแอดพูดเก่งที่สุดเลยค่ะพี่ไว้ตะเทียนสวัสดีจ้าจ้า แอดพูดไปตามเนื้อผ้านะ
<laughs>
คะ
นะ
แอดเห็นคอมเมนต์ไหนไม่โอเคแอดก็จะอธิบายให้ฟังเลยนะ
พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
จ้ะ ซอยจุคืออะไรคะก็เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อซอยอะค่ะ
เมื่อก่อนยังเล็กน้องยังเป็นเด็กขี้แย
นี่ตาร้องเพลงแล้วนะครับผม
ชอบอ้อนรบกวนพ่อแม่
คืออะไรคะ อาการหนาวไหมปู่ถาม
เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว
ดังๆหน่อยหนูไม่ได้ยินเสียงตาเลยเนี่ย
หนูจะกดให้แล้วนะคะ
เข้าบ้านแล้วครับคุณ
เดี๋ยว
แอน
ดำรงเนาะ
อ่านรัชพลจะส่ง
ไม่ใช่ชื่อแอมค่ะชื่อแอนนะจ๊ะ
ไปก่อนเด้ออ่านข่าว
ให้
หนูโจะจ๊ะ
ว่าคุณแม่ท่องเที่ยนก็ได้
ลุงพล วันจันทร์
OLE สวัสดีจ้ะพี่ OLE Mobile นะคะสวัสดีค่ะ
ทนายรัชพล จะยื่น
สวัสดี FC ทั้ง 400กว่า
เอกสาร มุกดาหาร
ป้าพรบอกทันแล้วนะ
ท่านนะครับเนาะ
ฝากช่องค่อยบอกใจด้วยครับผม
ครับผมเนาะสวัสดีป้าส้มเกี้ยงครับผม
พี่ เป็นสีใจ
ต้องรอดู
ใช่จ้ะแอด
ฝากช่องค่อยบอกใจด้วยครับผม
คอยเหนื่อยแทนหนูมีแต่เรื่อง
ขอฝากช่องค่อยบอกแก้วแล้วด้วยนะครับเนอ
นี่
คุณธนี
<laughs>
ขอบคุณ
ขอบคุณครับช่างพงครับ
นะครับคุณ
เขาบอก
ผม
ประภาคุณพลอย
เมื่อวานเมื่อก่อนก็
แว่น
เข้ามา
คล้ายๆวันเกิด
ไหนตายแว่นอยู่ไหน
ได้ก็
ก็
นัดดุจ้า
เจอตาชาญเนาะ
ขออวยพรให้
ไป
ครับผม
จ้าสวัสดี
ครับ
ช่องค่อยบอก
จ้า
สำหรับคลิปนี้
เจ้าแล้ว
กินจุด้วยกันเด้อ
ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ดังปังปังเหมือนเดิมค่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตาแล้วช่องตา
บอกเจ้าแล้วเด้อ
กดติดตามให้กับ
ชื่ออะไรคะตา
พี่ลาวันด้วยนะครับ
ตา
นะครับ
TC Channel ด้วยนะครับ
ชาญ
อย่าไปฝากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ